จ้าเพื่อนๆ มาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศหน้าน้ำนะคะ ช่วงนี้น้ำแห้งลงเยอะ ชุมชนชาวประมง ก็มาหากินหาอยากละจ้ะเพื่อนๆ ยามแล้ง บ่มีแนวสิเฮ็ด แล้วไร่แล้วนาเพิ่นก็พากันลงน้ำจ้ะเพื่อนๆ พอได้ไปอยากไปกิน ก็สิอยู่ประมาณนี้ นี่เพิ่นกำลังสิเอาลงน้ำค่ะเพื่อนๆ
ตักปึ๊บมันไหลลงตักปึ๊บไหลลง
ผู้ใดเป็นผู้นั่งอยู่ คือช่วงคุณหน่อย
โอ้ไปเดี๋ยว นี่ได้สารคดีพร้อมบ่
แม่น <laughs> มาเอาบรรยากาศไปเบิ่งก่อน
มาเอาบรรยากาศมาเอาปลาตัวนี้
เออ มาเอาบรรยากาศไปเบิ่งก่อนจ้า
ปลาเอาให้ผมก็ได้เด้อเดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวบรรยากาศ
<laughs>
ไปไปมุนแค้นทำงาน ตาเลยดิ สลาผมอ่ะ
ลำไยกับบ่ไหวเด้อที่ลำไย
เพิ่นกำลังประกอบนะคะเพื่อนๆ น้ำก็แห้งคักแห้งแน่ แห้งเข้าเหมือนปีกายแล้วจ้ะเพื่อนๆนี่ ปีกายก็แห้งลงประมาณนี้นะคะ แต่ว่าปีกายนี่ยายน้อยได้มาแต่หัวปีอยู่ปีนี้เพิ่งจะได้มาจ้ะเพื่อนๆ
เพื่อน กูหูมานำหูหูมาดิว่ามันนั่งสะดุ้งกัน
เขื่อนระบำ อุทัยธานีจ้ะเพื่อนๆ ช่วงนี้น้ำแห้งหลาย อ๋อ เพิ่นเปล่งน้ำ
โอ้เขาทายว่ามันกระจกที่ต่างหากแท้
เอาเจ้าบ่บรรยายบ่
ใส่สอง ใส่สองใส่สามคนเลยดิ
เอาแต่บรรยากาศบ่
เอาแต่บรรยากาศ
หลังนี้เพราะเป็นธรรมดาใส่สามใส่สี่คน อย่าบอกเพิ่นตีเพิ่นสิฮู้
ของข้อยก็มีอยู่เขื่อนเก่าพู้นน่ะ
ทำไม
ขามันยาวโพดนั่น
เริ่มงานแล้ว
เอารถน้ำมันก็ กินตีนสะดุ้งรถงุ้มรถ
เออเอาสะดุ้งกดใส่ดินแล้วงุ้มในสะดุ้งรถ เอาท่าได้เนาะ
รวมต่อจังหน่อยแล้วก็จิกตีนดีๆแบบงุ้ม
มา แล้วเอานาซูนี่
แต่มันอยู่ใต้สะดุ้ง
ต้อง
เอามือวานยกเก้าเส้น ไอ้ ได้ปลาสิบกว่าโต มือนี่เลยอยากเห็นนั่นเพิ่นยกแปดอีกก็เลยอยากเขียนมา
ในบ้านก็ ไงไงคนนั้นน้อย
เอาไอ้เพิ่นติดตาพวกกันแหม แต่ว่าอันเก้าเส้นมันก็ตัวใหญ่ตัวสั้นจังสิมันก็รอดแหมหัวดิกไปเลย อ่า เลย ว่าเฮ็ดแปดเส้นไปลองเบิ่งกันนะ
ดาวใหม่เลยติยาย
บ่ถือใจเฮ็ดไหม เฮ็ดเอง
โอ้ จักศอกนี่
มาสวย
สิบศอกติ
บอกมาสวยค่าเฮ็ดสะดุ้งไปส่งเขาเจ้า เจ้าอยากได้ไว้ป่าสิเจ้าของก็อยากมาโยก
<laughs> มาซุมื้อได้แม่นบ่
ไปอยู่ได้กินอยู่เมื่อวานแม่ละ โลกว่าแม่ละโลละยกเก้าเซนน่ะ
เออ จ้ะ ซุมยอน้อยเพิ่นไปยกทางใดกันได้
ตั้งคนนั้นเพิ่นสั่นเลย
โอ้ พู้นล่ะมั้งนั่น
มันมองย่างได้ละ
เพิ่นพากันย่างไปทางใด เอ้า บัดนี้สิเอา <laughs> เจ้าก็บ่เอาเชือกมัดเนาะยาย เอาเชือกมัดหูมัน ถึงบ่ล่ะ ถึงบ่ล่ะ โอ๊ย หนีแล้ว
มาเอามาให้แน่
ทุกเที่ยหนูกางหนูสิเอาเชือกมัดไว้ขาหนึ่งเด้
แม่นว่า
แม่น
ที่ย่านละอันนั้นลงบ่เลยบ่ละ
โอ้ โอ้ แม่นอยู่
ตาม
คันมันละก็ไคอยู่ ถ้าบ่ละก็นั่นอยู่
ลายมันย้อนลง
มาจะเบิ่งเพิ่นประกอบสะดุ้งนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศน่าครึกครื้นมากเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า เป็นตาม่วนฮ้าย คนหลายกะด้อ ถ้าปลาถูกดีนี่แฮ่งสิม่วนคัก ยายน้อยก็เอา เอาอาวุธมาอยู่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปประกอบอาวุธมันกันละจ้ะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ขอเอาบรรยากาศเลาะๆรอบน้ำก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า เยอะมากเลย กระเดียงน้อยนี่หลายขนาดเพื่อนๆ เยอะมาก โอ้ สวยแท้ล่ะ เฮ็ดต่างลางสวยงามขนาดเลย
โอ้ยนางเขาบวมไปได้ว่าท่านฮอด
ประกอบแล้วงามขนาดตัวนี้
โอ้นนอนเนี่ยมันอยู่ฟังนี่
ขานั่นคือได้กินคาราบาว <laughs> ขามันเบากว่ากันติยาย คือได้แขนคาราบาวแท้ ไปจ้ะ จ้าเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ยายน้อยขอ พักไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยายน้อยไปประกอบอาวุธลงหากินนำเพิ่นก่อนจ้า